ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสิ่งหนึ่งที่มันน่าวิเศษมาก คือตัวเราครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะมีตัวตนทั้งหมด สาม ร่างด้วยกัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยผู้ประกอบการ ผู้จัดการ แล้วก็ผู้ชำนาญการ แล้วตรงนี้ครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก และผมอยากจะขยายความให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งผมจะอ้างอิงเนื้อหาครับมาจากหนังสือ The E-Myth Revisited หรือหนังสือภาษาไทยที่เขียนว่าเป็นเจ้าของกิจการที่รุ่งทะยานเกินใคร สวัสดีครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรก ผมชื่อวินนะครับ ตอนนี้เป็น podcaster อยู่กับช่อง The Library ครับ อยู่ในรายการ The Article ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงหลักการความรู้องค์หนึ่งที่ผมได้มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ The E-Myth Revisited ซึ่งผมเอาหนังสือมาจากช่วงแรกของหนังสือนะครับ ที่เขาจะพูดถึงตัวตนหรือว่าโหมดการทำงานที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวเราครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Entrepreneurs หรือว่าผู้ประกอบการ Manager ผู้จัดการ แล้วก็ Technician ผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันที่อันแรกกันเลยก็คือตัวของ Entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการนั่นเอง ผู้ประกอบการมีหน้าที่ทำอะไร หลายคนอาจจะคิดว่าหน้าที่ของผู้ประกอบการคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่มันไม่ใช่ครับ ผู้ประกอบการคือคนที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ เขาอยากแก้ปัญหา เขาเห็นทุกโอกาสเป็นเงินทองสามารถเข้าไปสร้างธุรกิจตรงนั้นได้ นี่คือผู้ประกอบการครับ เขาคือคนที่มีฝันมีวิสัยทัศน์ และอยากจะไปให้ถึง แล้วต่อมาครับผู้จัดการหรือว่า Manager เขาคือคนที่จัดระเบียบวินัยภายในองค์กร หรือว่าภายในทีมหรือว่าธุรกิจ เขาต้องการให้ทุกอย่างครับมีแบบแผนมีอะไรชัดเจนที่เราสามารถ track หรือว่าติดตามผลงานได้ ซึ่งจะต่างจากผู้ประกอบการโดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่านั่นเขาคือแบบมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่คนที่เขาเป็นผู้จัดการครับเขาเหมือนกับคนที่คอยอยู่ในอดีต คอยอยู่ support ด้านหลังเพื่อ support หรือว่าสร้างโครงสร้างต่างๆ มา support ตัวของผู้ประกอบการนั่นเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าความฝันของผู้ประกอบการเนี่ยคือฝันร้ายของผู้จัดการครับ แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายครับ อย่างที่สามก็คือตัวของ Technician หรือว่าผู้เชี่ยวชาญ เขาคือคนที่เก่งในหน้าที่การงานของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นก็คือคนทำงานทั่วไปเลยครับ คนที่อบขนมปัง คนที่ทำงานเอ่ออยู่ในร้านทำเค้ก คนที่เขาเชี่ยวชาญในด้านการสร้างรองเท้า นี่คือผู้เชี่ยวชาญครับ เขาคือคนที่หลงใหลในการทำงานตรงหน้าอย่างแท้จริง ในการประดิษฐ์บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา หรือว่าทำ service บางอย่างให้สำเร็จลุล่วง แล้วทีนี้การที่เราเข้าใจสามสิ่งนี้มันจะสามารถช่วยเรายังไงได้บ้าง สมมติครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในบริษัทใหม่ๆ เพิ่งได้เรียนรู้ เพิ่งได้เข้าทำงาน แรกๆเนี่ยคุณจะใช้ทักษะหนึ่งหรือว่าใช้โหมดหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญครับ ในการทำงานตรงหน้าเนี่ยให้เก่ง ไม่ว่าจะเป็นงานขายงานบริการหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่รวมถึงงาน podcaster ของผมด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ technician ครับ ที่ผมจะต้องทำงานตรงนี้ให้เก่งทำให้สำเร็จลุล่วงทำให้มันดีขึ้น แต่ทีนี้เมื่อไหร่ที่เรากลายเป็นหัวหน้าคน นั่นแสดงว่าเราไม่ได้รับผิดชอบตัวงานแล้วนะครับ เราจะรับผิดชอบตัวของคนที่รับผิดชอบงานนั้นอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้แหละเราไม่สามารถใช้ความเป็น Technician ได้แล้ว เราจะต้องใช้โหมดการทำงานของผู้จัดการบวกกับผู้ประกอบการด้วย เพื่อที่เราจะได้รังสรรค์ไอเดียใหม่ๆมาให้กับทีม ดึงโอกาสมาให้กับทีม แต่เดี๋ยวเรากลับมาที่ผู้จัดการก่อน พอเราเป็นผู้จัดการเนี่ยเรามีหน้าที่รับผิดชอบทีม เรามีหน้าที่ตั้ง เค พี ไอ เรามีหน้าที่มอบโจทย์ให้กับทีมว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่อะไรต้องทำให้เสร็จ และสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นเป็นหัวหน้าใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกอย่างแน่นอน คือคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนโดนผลักออกจากการมีส่วนร่วมกับทีม ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกนะครับ จากการที่ได้มีทีมเป็นของตัวเอง เป็นหัวหน้าทีมแล้ว ผมรู้สึกว่าเหมือนผมโดนกีดกัน ผมไม่ได้มีโอกาสทำหน้างานจริงๆ ซึ่งมันค่อนข้างจะรู้สึกแปลก และรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงแค่หน้าที่ของตัวผู้จัดการเท่านั้น ผมต้องทำความคุ้นชินกับความรู้สึกนี้เข้าไว้ เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่อยู่หน้างานที่ไปจัดการทุกอย่างเองแล้ว แต่จะเป็นทีมงานต่างหากที่เขารับผิดชอบในด้านนั้น แต่ถ้าเขามีปัญหาอะไร เขาเกิดติดปัญหาตรงไหน ตอนนั้นแหละครับจะเป็นหน้าที่ผม แต่ระหว่างนั้นให้เป็นหน้าที่ของทีมงานเลยที่เขาสามารถจัดการทุกอย่าง แล้วก็รับผิดชอบตัวอย่างรังสรรค์ไอเดียต่างๆ ด้วยตัวเองออกมาได้ และอีกสิ่งนึงที่ผมอยากจะมาเพิ่มก็คือเป็นบทเรียนจากหนังสือ The Self-Aware Leader ครับ มันมีอยู่บทหนึ่งที่เขาบอกว่าอย่าจู้จี้จุกจิกกับทีมงานของตัวเอง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างจะเออเป็นอะไรที่ชวนคิดมากเลยนะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปคิดแทนเขาทุกอย่าง ให้โจทย์เขาไปครับ บอกว่าต้องทำอะไร ส่วนวิธีการเดี๋ยวเขาไปหามาเอง แล้วเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้ เขาอาจจะดึงผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นมาให้กับเราก็ได้ ซึ่งอันนี้ ผมว่าผมต้องเอามาปรับใช้กับตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าบางทีทีมงานก็มีไอเดียดีกว่าผม บางทีเขาเสนอมาแล้วผมก็แบบ เฮ้ย เออ มัน work กว่าจริงๆด้วย มากกว่าที่ผมคิดไว้ว่าควรจะเป็นยังไง และสำหรับใครที่เพิ่งอาจจะกลายเป็นหัวหน้า ผมมองว่าวิธีการนี้ค่อนข้างควรนำไปปรับใช้แน่นอน เพราะผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทีมของคุณเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็เติบโตได้เร็วมากขึ้นด้วย และสุดท้ายก็มาถึงตัวของผู้ประกอบการที่ส่วนตัวผมเองเนี่ย ณ ตอนนี้อาจจะยังใช้ไม่เยอะ แต่ก็พยายามเอามาใช้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube ตรงนี้ ก็คือการเรื่องของนำโอกาสต่างๆ มาให้กับทีม หรือว่าการนำโอกาสต่างๆ หรือว่าสร้างวิสัยทัศน์ต่างๆ ที่เราต้องการเนี่ยให้เป็นจริง มาถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ insight หรือว่าได้ข้อมูลที่ค่อนข้างอาจจะตอบโจทย์ไม่ใช่น้อยหรือเปล่าครับ <laughs> ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโหมดการทำงานต่างๆนะครับ ทั้งสามโหมดด้วยกัน ซึ่งผมจะขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวของผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งก็คือคนที่มีหน้าที่สร้างวิสัยทัศน์ มีความฝัน ดึงโอกาสต่างๆมาให้กับทีม คนที่สองครับ ก็คือตัวของผู้จัดการ ก็คือผู้ที่จัดระเบียบวินัย สร้าง เค พี ไอ จัดระเบียบโครงสร้างภายในองค์กร แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ตัวของผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็คือคนที่ลงมือทำงานตรงหน้าให้เสร็จลุล่วงนั่นเอง มาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจตัวเองครับ คุณต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าคุณควรจะใช้โหมดไหนในการทำงานที่อยู่ตรงหน้า เพราะบางครั้งเวลาที่คุณเริ่มต้นธุรกิจตัวเองไปแล้ว คุณอาจจะคุ้นเคยกับการลงมือทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วนั่นมันทำให้คุณโฟกัสผิดจุด และทำให้ธุรกิจของคุณไม่โต แต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้า คุณก็ไม่ควรโฟกัสที่ตัวงานเหมือนกัน คุณก็ควรโฟกัสที่ตัวบุคคลที่รับผิดชอบงานนั้น ทำให้เขาเก่งขึ้น train เขา ฝึกเขา และฝึกตัวเองด้วย เพราะถ้าคุณจะเป็นผู้นำที่ดีได้ คุณจะต้องเป็นผู้นำตัวเองให้ดีก่อน และผมก็พยายามจะฝึกอย่างนั้นให้ได้ดีขึ้นอยู่ทุกวันเหมือนกันครับ ก็หวังว่าสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโหมดการทำงาน แล้วเราควรจะใช้โหมดไหนในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ